สวัสดีครับ Cactusminecraft นะครับ วันนี้เราก็พามาชม โรงเรือนใหม่ของเรานะฮะ เป็นโรงเรือนของ T-Greenhouse นะครับ ก็คือเรา ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ เรามารีวิวตามความจริงนะฮะ ก็คือเราดูรีวิวแล้วว่าโรงเรือน T-Greenhouse เนี่ยเขาใช้ ข้อต่อนะครับ เน้นการใช้ข้อต่อมากกว่าการเชื่อมนะฮะ แล้วก็มีสาขาอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ เราก็เลย ใช้บริการของเขานะครับนี่ฮะ ตอนนี้หลังจากที่เรา ติดต่อทางเพจเขาไปแล้วนะฮะ T-Greenhouse นะครับ ก็จะมีนะฮะ พนักงานมา ขุดหลุมเตรียมเสานะครับนี่ฮะ หลังจากขุดหลุมเตรียมเสาแล้วก็จะมีนี่เจ้าของเขาก็จะแบบ ขนของใส่รถมาที่หน้างานของเราเลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า เราต้องเคลียร์พื้นที่หน้างานนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนที่เขาจะเข้ามานะครับ เพราะว่า ช่างเขาจะติดตั้งอย่างเดียวนะครับ เขาจะไม่มีบริการเคลียร์พื้นที่หน้างานนะครับ โรงเรือนของเรานี้ก็จะอยู่ที่8 คูณ 9นะฮะ เพราะว่าเราพื้นที่มีจำกัดแค่นี้นะฮะ จริงๆถ้า ใคร ทำโรงเรือนให้ ทำไปเลขคู่นะครับ เพราะว่าราคาจะเท่ากับเลขคี่นะฮะ ถ้าของผม8 คูณ 9อย่างเงี้ยเขาแนะนำถ้ามีพื้นที่นิดนึงเอา8 คูณ 10เลยไหมราคาเดียวกันนะครับ ก็คือ เสียดายครับที่เรา ไม่ได้นะฮะอีก1 เมตร เพราะว่านี่ฮะ จากที่เห็นก็พื้นที่จำกัดครับเนี่ยตอนนี้ก็จะมีพี่ๆพนักงาน ของเขามาขุดให้แล้วนะครับนี่ฮะ ใช้เวลาแค่2-3 วันก็เสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ขนาดโรงเรือนนะฮะของผม8 คูณ 9ก็อยู่ที่3 วันเสร็จแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะฮะ เหมาะสมสำหรับท่านที่ ฟิกค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่บานปลายนะครับสำหรับโรงเรือนพวกนี้เรารู้ราคาเลยฮะ ใครสนใจราคาก็ลองทักไปถามได้นะครับเพจ T-Greenhouse นะครับนี่ฮะ ตอนนี้ก็เนี้ยผสมปูนเขาก็เตรียมกันมาหมดเลยนะครับ ปูนหินทรายนี่ใส่รถกระบะกันมาเลยนะครับ นี่ คนไปครับ คนกันที่หน้าบ้านนะฮะหลังจากช่วงเช้าขุดหลุมเสร็จแล้วก็นี่ฮะเทปูนลงไปเลยครับ นี่ก็จะเป็น ตีนเสานะครับ ตีนเสาที่ไว้สำหรับขึ้นโครงนะเขาก็จะเทปูนลงไปอย่างนี้เลยครับแล้วก็นี่ฮะตอกตอกตอก นี่ฮะเขาวัดแบบเป๊ะมากเลยนะฮะเดี๋ยวดูกันต่อไปครับเขาจะยกโครงมาเสียบลงแบบ ได้พอดีกับตีนเสาเลยนะก็ถือว่าเป็นมืออาชีพจริงๆเลยนะครับใครที่มองหาอยู่ก็ผมก็แนะนำฮะ รีวิวให้แล้วก็ ชอบผลงานนะครับก็รีวิวให้ตามจริงครับนี่ฮะก็เทไปครับป้าบ ป้าบนี่ฮะ ก็ขุดลงไปลึกพอสมควรนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้มันโยกนะแล้วก็ป้องกันพวกพายุมาหอบโรงเรือนเราไปนี่ตัดมาอีกวันหนึ่งแล้วนะครับเป็นวันที่2เขาก็มาแต่เช้าเลยครับปูนแห้งเรียบร้อยมาฮะประกอบโครงเห็นไหมเขาจะเป็นข้อต่อหมดนะครับเนี่ยฮะ รอยเชื่อมแทบจะไม่มีเลยครับผม เราอีกหน่อยเรามีพื้นที่มากกว่าหรือว่าอยากย้ายโรงเรือนเราสามารถถอดแล้วก็ ใส่รถย้ายที่ได้เลยนะครับนี่ฮะ ราคาอาจจะแพงกว่าโรงเรือนที่เป็นโครงเชื่อมไปนิดหน่อยแต่ว่า ได้ในการที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ หรือว่าอีกหน่อยเราอยากเปลี่ยนโรงเรือนเป็นแบบโรงเรือนเก่าของเราที่ด้านขวานี่เห็นไหมครับ เป็นโรงเรือนแบบที่เชื่อมกันขโมยกันอะไรได้ก็สามารถถอดขายได้นะครับ นี่ฮะ พี่เขาก็ประกอบแบบนี้เลยนะก็เล็งๆกันไปครับนี่ฮะใช้สกรูขันเอานะครับปึ๊บ ดูครับ ก็จะยกเสียบลงไปกับตีนเสาที่เรา อธิบายไปช่วงแรกนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะ พอดีเป๊ะ มืออาชีพจริงๆครับนี่ฮะ เขาก็จะมีอยู่ที่หลายสาขานะครับกรุงเทพอะไรก็มีหมดนะครับหรือว่าทำได้ทั้งประเทศฮะจากที่คุยดูมานะเขาก็จะมีช่างแต่ละ พื้นที่เข้าไปทำนะครับเป็นช่างมืออาชีพ เพราะว่าเพจ T-Greenhouse เขาจะเป็นตัวแทนผลิตนะครับแล้วก็ จะจัดหาช่างตามพื้นที่นะครับใช้ช่างมืออาชีพไม่ได้ใช้ช่างทั่วไปนะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะยกเสียบยกเสียบ อันนี้เป็นวันที่2นะครับ ถือว่า รวดเร็วนะฮะ ดูครับยกปุ๊บแล้วก็เสียบลงไปเลยฮะ นี่ด้านขวานะก็จะเป็นโรงเรือนแบบเก่าของเรานะ เราอยากได้โรงเรือนที่อบขึ้นมาหน่อยก็เลยเลือกแบบ โรงเรือนพลาสติกนะครับเพราะเราอยากอบผิวไม้นะฮะเราจะมาปลูกพวกแมมแล้วก็พวกช้างโคลิเฟนท่านะครับ อีกโรงเรือนหนึ่งจะเป็นยิมโนนะนี่ฮะ พอ ขึ้นโครงเสร็จแล้วก็ นี่ใช้แบบตัวล็อกตัวอะไรเขาก็คำนวณมาหมดแล้วครับ ดูกันไปเพลินๆฮะนี่ฮะตอนนี้ก็ทำประตูครับ มีการวัดระดับน้ำประตูก็วัดมาเรียบร้อยเราคุยกับเขาได้นะฮะอยากประตูไว้ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ขนาดเพิ่มได้หมดนะครับแต่เราก็เอาตรงกลางฮะมาตรฐาน ความสูงของด้านข้างก็ เลือกได้นะครับตรงชายมุ้งสำหรับโรงเรือนแคคตัสนะครับ สูงถ้าสูงมาตรฐานก็จะเป็นที่เขาทำ70 เซนนะแต่ถ้าใครอยากได้สูงเยอะขึ้นมาหน่อยก็1 เมตรครับ หรือว่าใครอยากจะเพิ่มจุดระบายอากาศจุดพัดลมอะไรก็จัดได้หมดนะฮะเราคุยกับเขาแต่ว่า เราไม่ได้เอาเพิ่มนะครับนี่ฮะเขาก็จะปีนขึ้นไป ขันน็อตขันสกรูเพิ่มความแข็งแรงนะฮะดูการยึดครับ แข็งแรงทนทานครับผม นี่ฮะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แล้วก็พอขึ้นโครงวันที่2เสร็จเขาก็จะขึ้นพลาสติกใส่พลาสติกโรงเรือนกับสแลนเลยนะครับสแลนก็จะเป็นสแลนเงิน 50% นะ หรือว่าใครอยากจะได้สีดำก็แจ้งเขาได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ ยิงล็อกทุกจุดนะครับเราก็ ดูงานที่เข้าไปฮะนี่ฮะ คนหนึ่งก็ยิงข้างบนคนหนึ่งก็ ทำประตูนะฮะ นี่ครับนี่ก็จะเป็นตัวล็อกรางวายนะ ซึ่งเพจเขาเนี่ยเพจเขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นของ T-Greenhouse เลยนะฮะ ก็ปลอดภัยหายห่วงเรื่องสนิมครับ นี่ พอล็อกข้อต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยก็ มาจัด ขึงพลาสติกโรงเรือนที่เขาตัดมาแล้วนะจะแบ่งเป็น3ส่วนนะเท่าที่ผมดูไม่ผิดนะเดี๋ยวขอดูไปด้วยกันครับนี่ฮะก็คือส่วนข้างบนจะเป็นส่วนของหลังคาโค้งเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างกับด้านหน้าเอ๊ะด้านข้างมันน่าใช่แล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังครับผม นี่ฮะเขาก็จะ ช่วยกันจับนะครับมืออาชีพนะฮะรู้มุมฮะตรงไหนขึ้นอะไรยังไงนะครับนี่ฮะ เขาจะตัดมาจากที่ หน้างานเลยนะครับแล้วก็วัดมาเรียบร้อยฮะเพราะว่าโรงเรือนเราฟิกขนาดตายตัวครับ8x9เขาก็จะตัดมาเลยนี่ฮะใส่ด้านข้างนะครับ ใช้รางวายล็อกเลยนะฮะ พลาสติกก็จะเป็นของเพจ T-Greenhouse โดยตรงเลยนะครับก็คือ มีความหนาอยู่ที่200ไมครอนนะฮะกัน UV 7% แล้วก็ตัวนี้เขาบอกมันจะมีสารเคลือบกันน้ำหยดด้วยนะครับ คือถ้าช่วงไหนความชื้นเยอะเนี่ยละอองน้ำขึ้นไปก็ จะช่วยลดการหยด การรวมตัวและหยดลงมาใส่ต้นไม้เราได้นะครับแต่ไม่ได้ 100% ทั้งหมดนะฮะก็คือช่วยได้มากกว่าพลาสติกทั่วไปฮะ นี่ครับ ก็ประมาณ3ปีฮะพลาสติกทั่วไป ถึงเวลา3ปีเราก็เปลี่ยนใหม่ครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วนะครับเพราะว่า โครงกับรางวายก็มีไว้หมดแล้วนะครับถ้าจะเปลี่ยนหรือว่าใครกังวลก็ เปลี่ยนไม่ได้ก็นี่ฮะก็โทรหาเขาทักเพจไปก็จะมีช่างมาเปลี่ยนให้นะครับนี่ฮะใส่ด้านหน้ากันต่อครับ นี่เห็นไหมฮะตัดมาเรียบร้อยครับไม่ต้องกลัวว่า จะ ไม่พอดีนะฮะนี่ครับ กัน UV 7% นี่ มีหลายยี่ห้อนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมจับดูแล้วหนามากครับ นี่แล้ว นี่ฮะอันนี้เราก็มาถ่ายข้างในให้ดูนะครับ พอด้านหน้าเสร็จล็อก อะไรเสร็จนี่ครับต่อไปเป็นตัวไฮไลท์แล้วนะครับ ตัวเป็น โครงจั่วนะฮะโครงหลังคาของเรา ก็คือเป็นผืนเดียวเลยนะครับผืนเดียวแล้วก็พาดยาวเลยนะป้องกันการ ลดรอยต่อนะครับ นี่ละมือผมมาติดอะไรตรงมุมกล้องพอดีนะโอเคมาฮะ เริ่มการดึงแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะผมก็คุยกับเขาว่า ต้องระวังไม่ให้แบบเป็นรูขาดนะเพราะว่า มีตำหนิ ตอนที่ เป็นรูบนหลังคานี่จะแย่เอานะฮะ ก็นี่ครับช่างเขาก็จะค่อยๆดึงค่อยๆขยับกันครับ ก็ถือว่านี่วันที่2นะทุกคนเนี่ยวันที่2โรงเรือนเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ใช้เวลาแบบรวดเร็วมากครับ ถ้าเป็นขนาดแบบ6x8อะไรอย่างนี้ผมว่าวันเดียวก็เสร็จนะ นี่ครับดึงกันไปฮะ แดดก็ร้อนนะครับ ร้อนมาก นี่ก็ ค่อยๆดึงฮะ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่า เขาจะค่อยๆดึงนะไม่ดึงทีเดียวไปเลยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะไปเกี่ยวกับตัวล็อกหรือว่าตัวอะไรทำให้พลาสติกโรงเรือนขาดได้นะครับ เอาละฮะ นี่ความแข็งแรงนี่ฮะขึ้นไปปีนขึ้นไปเหยียบกันนี่ฮะไม่เป็นไรเลยครับดูความแข็งแรงฮะ บางคนโหนบางคนเหยียบบางคนปีนนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมนะฮะโรงเรือนมาช่วงแรกลืมบอกนะครับนี่ฮะ อ่ะนี่ผมก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราก็ ให้ดูตอนเสร็จเลยนะครับนี่ฮะ นี่ จากที่สังเกตดูจากเงาแดดนี่ถือว่าแค่พลาสติก เขาก็กรองแสงในระดับหนึ่งแล้วนะฮะนี่ครับดูว่า โอ้โหจากแสงแบบจ้าๆเข้ามาก็เป็นแสงแบบนวลๆแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับกันแล้วครับ อีกอย่างตรงพื้นที่ของเรานี่จำกัดมากเลยนะฮะด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนี่คือมีพื้นที่ให้ ช่างประมาณ เมตรหนึ่ง บางข้างนี่ไม่ถึงเมตรด้วยนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่แคบนะฮะ ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆนี่จะทำงานได้เร็วกว่านี้เยอะครับนี่ฮะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยงามมากนะฮะ โอเคหลังจาก คุมตรงกลางเสร็จก็นี่ฮะเปลี่ยนขึ้นไปล็อกรางวายครับผม นี่ฮะ พอเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอาสแลนมาขึ้นต่อเลยฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะคือเร็วมากใครที่ ต้องการโรงเรือนแล้วก็ความรวดเร็วนะ2 วันถือว่าเรียบร้อยฮะ อยู่ที่ขนาดด้วยนะแต่ว่า ถ้าของผม 8x9 จะอยู่ที่3 วันครับนี่ฮะ เขาวางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับสแลนก็คำนวณมาให้ช่างเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ ก็คือ พอดีเป๊ะลดเวลาการทำงานนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยฮะสแลนขึงเสร็จหมดแล้วนะครับสแลนนี่จะง่ายหน่อยฮะเพราะว่า พลาสติกเขา บังพวกโครงเหล็กเรียบร้อยแล้วมันก็เลยดึงง่ายฮะใช้เวลาแป๊บเดียวครับพอพางสแลนเสร็จก็ใส่รางวายอีกรอบนึงฮะล็อกเข้าไปฮะดูครับ วิธีการทำนี่ คือวิธีการใส่รางวายนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ฮะ เหมือนง่ายแต่จริงๆแข็งนะผมลองละ นี่ฮะเขาก็ดึงให้ตึงแล้วก็ ล็อกปึ๊กปักปึ๊กปักโอเคหลังจากนั้นเสร็จงานผมก็ติดต่อช่างไฟมานะฮะนี่ครับวิธีการเดินไฟของเรา เราก็เดินท่อนะเพราะว่าป้องกันการ ไฟรั่วนะนี่ครับ ระบบไฟนี่ก็ต่างหากนะไม่เหมือนไม่ใช่ของ ที่โรงเรือนที่เพจ T-Greenhouse นะอันนี้ผมก็ ช่างไฟมา ต่างหากครับ นี่ฮะ อันนี้ซูมให้ดูช่วงข้อต่อนะครับนี่เห็นไหมฮะ ใช้หลักการล็อก ยึดโครงตำแหน่งเอานะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับตัวรับ ตัวกระจายแรงก็ตัวยึดโค้งก็จะเป็นระบบล็อกหมดเลยนะครับ ถือว่านี่ครับเสร็จแล้วโรงเรือนของเราโรงเรือนที่2ฮะ นี่เราก็ เอาโต๊ะเอาต้นไม้มาวางแล้วนะครับ Cactusminecraft อยู่ที่จังหวัดลำปางนะใคร ได้มาเที่ยวภาคเหนือมาจังหวัดลำปางก็แวะมาได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าร้อนมากนะครับในนี้ นี่เราขนมาแล้วมีอย่างที่บอกตอนแรกครับมีแมมโคดิเฟนท่านะ พวกช้างกับพวกแมมนี่ฮะก็จะมี timer ตั้งเวลานะครับของเรา เวลารดน้ำในนี้อากาศมันอบเราก็จะตั้ง timer พัดลมให้เขาหมุน ระบายพวกไอ้น้ำกับน้ำค้างต้นที่ค้างอยู่บน ยอดต้นไม้เรานะ นี่ครับ ส่วนโต๊ะนี่ก็จะเป็นช่างที่เราจ้างมาอีกทีหนึ่งเพราะว่า เราอยากทำให้ดูเรียบร้อยนะฮะให้โต๊ะมี2ชั้นแล้วก็ใช้งานได้จริงฮะเพราะว่าชั้นล่างก็ วางไม้ได้อีกเยอะเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรีวิว โรงเรือนของ T-Greenhouse นะที่เราใช้บริการเขาครับถือว่าประทับใจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจ Cactusminecraft ด้วยนะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็มีคำถามอะไรเหมือนเดิมฮะพิมพ์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผม กลับมาตอบให้ ทุกคอมเมนต์เลยนะนี่ฮะ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน